ควรบวกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยาหนอนจะอีก part หนึ่งเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปครับอันนี้จากการธาตุอาหารก่อนเพื่อป้องกันความเสียหายจากการที่ลูกสลัดก่อนนะครับ อ่าน้ำนะครับ เดี๋ยวถ้าถ้าเกิดฟังไม่ทันเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลให้พี่หนึ่งเขาพิมพ์ไว้ให้แล้วกันเดี๋ยวให้เขาพิมพ์แจกได้ไหมเดี๋ยวเออเดี๋ยวครับ อ่าโอคำถามที่ดีผมผมมีคนถามเยอะเหมือนกันว่าควรจะให้กี่วันครั้ง ฮะ ระยะดอกกี่ไอ้อย่างนี้ผมใช้คำว่าถ้าให้จะพ่นปุ๋ยทางใบเนี่ยกี่กี่วันครั้งดี ถ้าอากาศปกติเลยครับอากาศอย่างเงี้ยเนี่ยอากาศฟ้าโล่งโปร่งแจ้งสบายสบายมีแดดเจ็ดวันครั้งได้สบายสบายครับ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหรือช่วงอากาศปิดหรือเราดูพยากรณ์อากาศแล้วรู้ว่ามันจะมีอากาศปิดเนี่ย สมมติว่าวันนี้วันวันศุกร์ใช่ไหมเราดูว่าศุกร์เนี้ยถึงศุกร์หน้าอากาศปิดวันไหนบ้างเราดูพยากรณ์คร่าวๆนะครับผมบอกไม่ผมไม่ต้องเป๊ะนะคร่าวๆสมมติถ้าถ้าพยากรณ์บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันวันอังคารกับวันพุธอาจจะมีเมฆฝนท้องฟ้าปิด
วันนี้วันศุกร์
วันจันทร์วันอาทิตย์หรือวันจันทร์ผมพ่นอาหารรอเลย เพราะอะไรไหมครับเพราะเวลาฟ้าปิดมันสังเคราะห์แสงไม่ได้ นะครับแต่ให้จำไว้เลยนะครับว่าทุเรียนใช้อาหารทุกวันครับและโดยเฉพาะช่วงดอกไปถึงช่วงลูกเนี่ยเขาใช้พลังงานสูงครับใช้อาหารทุกวัน นะครับ อาหารบางคนคิดว่าฉันก็พ่นแล้วเนี่ยทุกเจ็ดวันสิบห้าวันแต่ถึงเวลาเขาใช้เนี่ยครับมันใช้แป๊บเดียวเลยครับ ผมผม แล้วเล่าเคสล่าสุดเจอให้ฟังคือลูกค้า ก็เจอสภาวะแบบเดียวกันคือร่วงอ่ะเราก็จัดการจนดอกเขาไม่สลัดและสลัดน้อยครับปรากฏว่า มาตกม้าตายคือ ลูกแตก เพราะให้อาหารไม่ทัน คิดว่าตัวเองพ่นอาหารไว้แบบอาทิตย์หนึ่งน่าจะพอแล้วปรากฏว่าที่จันทร์ฟ้าปิดสองวันครับ แล้วแต่ลูกขยายทุกวัน หนามแตกเลย
ที่นี่ก็ฟ้าปิดสองวัน
ครับร่วง
ตั้งแต่เหยียดตีนหนูหายไปหมดเลย
หายหมดเห็นไหมครับ บางคนคิดว่าพอนะแต่จริงๆคือผมไม่บอกงี้เราคาดเดาไม่ได้หรอกครับเราเราไม่มีทางรู้ว่าอาหารเราเติมให้พอหรือไม่พอแต่ผมจะมีวิธีคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าอากาศจะปิดเราโดยการดูพยากรณ์อากาศไว้ล่วงหน้าเนี่ยมันคือการวางแผนการทำงานของเราครับ ผมอยากให้พี่ๆทุกคนคิดไว้เลยว่าการวางแผนในการทำงานเนี่ย ครับมีผลอะไรบ้างเพราะถ้าเราไม่วางแผนนะครับเราเราไปเจอปัญหาแล้วเรามาแก้เนี่ยมันแก้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรารู้ว่า โอเคละอาทิตย์นี้อีกสามวันนะฟ้าจะปิดงั้นเดี๋ยวกูพ่นอาหารรอเลยแล้วกัน พ่นปุ๋ยพ่นยาอะไรว่าไปรอเลยครับเพราะถึงเวลาฟ้าปิดมันยังมีอาหารสะสมในต้นแล้วก็จำไว้ว่าอาหารพ่นอยู่บนต้นมันไม่ไปไหนครับไม่ต้องกลัวเชื้อรานะครับ มีคนมาปล่อยความเชื่อผิดๆว่าพ่นอาหารมากก็จะเป็นเชื้อรา นะครับ นะครับแต่อย่าลืมว่าเราอะเวลาพ่นยามีใครไม่เติมยาราบ้างครับ ทุเรียนส่วนใหญ่พ่นไปเติมยารากันหมดเลยครับ ผมแนะนำให้ลูกค้าใช้น้ำตาลทางด่วนก็มีคนบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นเชื้อราไม่เถียงครับน้ำตาลทางด่วนทำให้มีอ่ามีสาเหตุให้เกิดเชื้อราได้แต่ผมจะบอกทุกคนว่าเวลาพวกพี่พ่นยาครับมีใครแย่งพ่นยาบ้างไหมครับ ฉันพ่นยาแมลงรอบนึงนะพ่นยารารอบนึงนะพ่นธาตุอาหารรอบนึงนะไม่มีหรอกครับเป็นธรรมชาติของเราเราพ่นเป็น mix tank ครับผสมรวมกันเราพ่นทีเดียวครับแล้วก็เติมยาเชื้อราเข้าไป จะช่วยลด ได้ครับ นะ
อ่าอีกเคสหนึ่ง กรณีที่เรา ไม่ได้เติมน้ำตาลมาก่อน อยู่ดีๆฟ้าปิดสองวัน ทำยังไง
คือคือถ้าไม่เติมก็ไม่เป็นไรถ้าถามผมนะแต่คือแต่คือต้องเติมอาหารให้เขาครับ ต้องเติมอาหารให้เขาหมายความว่าคือเราต้องพ่นอาหารไว้ดักรอเขาอะนะครับเพราะเพราะว่า น้ำตาลเนี่ยมันแค่ไปช่วยทำให้พืชมันดึงไปใช้ได้เร็วขึ้นแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราเตรียมมาให้เขาเนี่ยต่อให้ฟ้าปิดยังไงพี่ก็ต้องมีอาหารอยู่แล้วครับในต้นแล้วอาหารเราพ่นในต้นมันมันไม่ไปไหนครับมันก็จะอยู่ในต้นเนี่ยแหละครับถึงเวลาที่มันเอาไปใช้ได้มันก็จะใช้ได้ปกติเลยครับ อ่า ประมาณนี้ คือให้ให้วางแผนในการทำงาน เรา เราเราจะมีรอบพ่นยาเราอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าดูอากาศถ้ามันดูว่ามันมันอากาศมันค่อนข้างแปรปรวนเนี่ยก็อาจจะเพิ่มระยะเวลาในการพ่นหน่อย นะครับหรือ ลดเวลาในการพ่นลงเพื่อเตรียมอาหารไว้ให้เขาหน่อย นะครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ยครับพี่เตรียมไว้ครับเนี่ยตั้งแต่ดอกจนถึงลูกเนี่ยอาหารเยอะมากใช้เยอะมากครับ
ถ้าไปพ่นวันที่ฟ้าปิดก็ไม่ต้อง
ไม่ทันครับพี่ผมบอกเลยครับเพราะเพราะว่าอย่างนี้คือพืชครับถ้าเป็นทางใบอาจจะช่วยได้ แต่มันก็ต้องมีระยะเวลาในการเปลี่ยนรูปอาหารไปใช้ครับ มันจะมีเวลาเราใส่ปุ๋ยครับพืชพืชมันไม่สามารถแบบดึงไปใช้ได้ทันทีเลยนะครับ แต่มันจะมีระยะเวลา ถ้าเป็นปุ๋ยปุ๋ยทางดินนะครับใส่เราใส่ไปเนี่ย ปุ๋ยทางดินก็จะเปลี่ยนรูปเพื่อให้รากดึงไปใช้ได้เนี่ยอย่างน้อยสามวัน ครับไปเปลี่ยนรูปเป็นไนเตรตเพื่อให้รากดึงขึ้นต้นนะครับทางใบอาจจะเร็วหน่อยอาจจะสักวันหนึ่งเพราะมันมันเป็นฉีดเข้าโดยใบโดยตรงเราไม่ต้องไปสังเคราะห์แสงอะไรมากนะครับ อ่าแล้วก็ช่วงฟ้าปิดหรือช่วงที่อากาศแย่ๆเนี่ยหาจับใบดีๆใส่ด้วยนะครับ อันนี้ สำคัญมากเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงอ่ะจากเสริมจากเรื่องของยาเรารู้พ่นเราพ่นยาถูกใช่ไหมครับ สำคัญสุดอีกอย่างที่อยากให้ใส่ใจคือ พี เอช ของน้ำเราเช็คจาก พี เอช ดินใช่ไหมครับปกติตรวจ พี เอช ดินไหมพี่ตรวจนะตรวจนะครับเคยตรวจ พี เอช น้ำไหมครับน้ำที่เราพ่นยาเนี่ย
ดินก็ไม่ดินก็ไม่ได้ตรวจน้ำก็ไม่ได้ตรวจ
<laughs> สำคัญมากๆเลยนะครับ วันนี้ตัวเพชรเอา buffer น้ำมาไหม ผมเคยเห็นเหมือนมีตัว buffer อยู่ ติดหรือไม่ได้ติดนะอ่ะ
อ๋อดวงตะวันเพชรไม่เอามาผมมีขายอยู่ครับ
เอามีใช่ไหมครับคือคือทำไมผมให้ความสำคัญกับน้ำครับ เราเราผสมยากับอะไรครับ พ่นพ่นใบ น้ำ เราผสมปุ๋ยทางใบกับอะไรครับน้ำยาลากับอะไรครับน้ำ บางคนน่ะซื้อยาแพงจะตาย ยาลาลิตรนึงเป็นพันยาแมลงลิตรละหลายร้อยปุ๋ยโลนึงเป็นร้อยเลยพ่น แต่สภาพน้ำไม่ได้เลยครับบางคนดูดน้ำคลองมาใส่พ่นยาเลยจบดูดน้ำใต้ดินมาใส่ต้นน้ำเลยจบ พี เอช น้ำสำคัญมากนะครับ พี เอช น้ำ พยายามทำให้เป็นกลางไว้ก่อนครับ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า วิธีการเช็คง่ายสุดเลยนะครับพี่ไปหาซื้อกระดาษลิตมัสตามร้านขายอุปกรณ์การศึกษาเด็กเนี่ย พวกที่เราไปซื้อสมุดปากกาให้ลูกครับกระดาษลิตมัสตรวจ พี เอช น้ำเนี่ยเขาจะมีขายตามร้านพวกนี้หรือถ้าใครมีแอป Shopee Lazada สั่งไว้ครับ ดู พี เอช น้ำก่อนครับ พี เอช น้ำที่เหมาะกับการพ่น พวกปุ๋ยทางใบยาฆ่าแมลงยาลาประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เอาง่ายๆว่าอย่าใช้น้ำด่างแล้วกันครับ ถ้าน้ำด่างขึ้นเลยหกขึ้นไปเนี่ยไม่แนะนำแล้วให้ปรับ พี เอช น้ำก่อน นะครับ ตัวปรับ พี เอช น้ำง่ายสุดอีกเหมือนกัน น้ำส้มสายชูนี่แหละครับ <laughs> ถ้าไม่อยากจะไปซื้อตัว buffer น้ำนะคือมันจะมีสารที่ชื่อว่าสาร buffer buffer คือตัวปรับสภาพน้ำปรับ พี เอช น้ำให้อยู่กลางๆแต่ถ้าเกิดบางคนบอกฉันขี้เกียจซื้อน้ำส้มสายชูครับมันคือกรด acetic acid มันปรับสภาพน้ำลงมาได้ครับ ปรับความเป็นกรดลงมาได้ ให้เช็ค พี เอช น้ำด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะรู้เลยว่ายาที่พี่ซื้อมามันจะทำงานดีขึ้นเยอะเลย อันนี้สำคัญมากนะครับ บอก ผมเจอหลายสวนเอาน้ำแบบคันคลองมาดูดใส่นะครับแล้วก็พ่นยาเลยนะครับ ขอให้เช็ค พี เอช น้ำด้วยอีกนิดนึงครับ อันนี้จะช่วยครับ
ถ้าในการรดน้ำต้นไม้ต้องต้องเก็บน้ำ
เอ่อไม่เท่าไหร่ครับถ้าเป็นต้นต้นต้นไม้เพราะว่ามันให้น้ำไปทางดินถูกไหมครับแต่เราใช้น้ำผสมยาเนี่ยค่า พี เอช มันมีผลครับยาลาบางตัวเจอน้ำด่างคือเสื่อมฤทธิ์เลยนะครับตัวหนึ่งที่เจอน้ำด่างและเสื่อมฤทธิ์ง่ายคือแมนโคเซปเคยใช้ใช่ไหมครับแมนโคเซปเจอน้ำด่างยาลาทั้งหลายเนี่ยแมนโคเซป copper เนี่ยเจอน้ำด่าง ไม่ได้เลยนะครับ อ่ามันทำให้ยามันเสื่อมฤทธิ์เลยยาฆ่าแมลงจะออกฤทธิ์ดีคือในน้ำที่เป็นกรดอ่อนๆครับคือน้ำที่เป็นกรดอ่อนได้ครับสักสี่จุดห้า ห้าถึงประมาณห้าเนี่ย จะจะพ่นยาแมลงดีแต่ถ้าเกิดเราผสมหลายตัวเอาเป็นกลางไว้ดีที่สุดครับ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า อ่าดินเหมือนกันครับดินเนี่ยพยายามรักษา พี เอช ไว้ที่ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า กลางๆไว้ก่อนครับพี่จะใส่ปุ๋ยอะไรก็จะตอบสนองดีนะครับอ่า
การรักษาดินให้มันอยู่ค่ากลาง
อ่าอย่างนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมพูดเรื่องทางดินเลยแล้วกัน ดินที่เราปลูกพืชกันนะครับ มันจะมีความมันจะมีสิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องดูไว้สองอย่างคือหนึ่งคือค่า พี เอช คือค่าความเป็นกรดเป็นด่าง เคยเคยเอาดินไปตรวจกันบ้างไหมครับ เคยไหมครับหรือเคยเอาแบบไอ้อะไรจิ้มจิ้มไปจิ้มมันหน่อยที่ว่ามันเอ๊ะมันเท่าไหร่แล้ววะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ เคยเช็คไหมครับ เช็ค พี เอช ดินเรื่อยๆครับอาจจะสักเดือนละหนสองหนแต่ พี เอช ดินเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนหนักเท่าไหร่อาจจะสักปีละหนก็ได้ครับเช็ค พี เอช ดินให้อยู่สักประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เราต้องใส่คืออินทรีย์วัตถุ เขาเรียกค่า organic matter ครับ
ยังไม่มาเลย
ง่ายสุดเลยนะครับพี่
พี่แยกกันมา
ขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวขี้อะไรก็ได้ครับแต่ขอให้เป็นขี้แห้ง
ฮะพี่แยกกันมา ก็พี่นอนที่นี่สามสี่คืน
นะครับอย่าเอาขี้สดไปใส่นะครับไม่ใช่ไปซื้อฟาร์มไก่ข้างบ้านมาแล้วกูเทเลยไม่ได้นะครับตายนะครับต้นทุเรียนเหลืองนะครับ เอามากองหมักไว้ก่อนนะครับ ครับเอาเอามากองที่ทิ้งไว้ก่อนวิธีการเช็คง่ายสุดเลยว่าใช้ได้หรือยังไม่ได้เอานิ้วจิ้มดูครับจิ้มเลยถ้าไม่ร้อนโอเคได้ นะครับเขาเรียกให้มันคลายแก๊สมีเทนออกไปก่อนแล้วถึงเอาไปใส่อย่าไปซื้อจากฟาร์มเสร็จแล้วชั้นประเคนใส่นะครับเหลืองตายทั้งแปลงเจอมาแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้ครับดินเนี่ยให้ความสำคัญอยู่สองอย่างคือค่า พี เอช กับค่าอินทรีย์วัตถุครับใครขี้เกียจก็อาจจะซื้อขี้ไก่มาใส่เลยก็ได้ครับขี้ไก่ขี้หมูคือเช็ค อ่าให้มันมีค่าอินทรีย์วัตถุในดินครับพวกนี้ทำไมสองอย่างนี้มันสำคัญครับเพราะมันจะทำให้เวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ย พืชมันกินปุ๋ยอาจใช้คำนี้ง่ายๆเลยว่าพืชมันกินปุ๋ยไปได้ นะครับหลายๆคนที่บอกว่าใส่ปุ๋ยไปแล้วมันไม่ตอบสนองมันไม่ค่อยนะ ลองเช็ค พี เอช ดินกับค่าอินทรีย์วัตถุครับอินทรีย์วัตถุเนี่ยผมว่าบ้านเราไม่ค่อยขาดแล้วครับไม่ค่อยเนาะครับแต่ พี เอช ดินเนี่ยอาจจะมีผลครับนะขอเจ้าของฟาร์ม <laughs> คนนะครับตัวปรับ พี เอช ดินอ่า พี เอช ดินถ้าสมมติไปวัดแล้วเป็นกรดมีอะไรปรับได้บ้าง โดโลไมต์ยิปซัม อ่าพวกนี้ดีเขาเรียกพวกกลุ่มปูนทางการเกษตรครับโดโลไมต์ยิปซัมนะครับถ้า ง่ายสุดก็จะครับตัวยิปมันเนี่ยอ่าอันนี้เขาผสมมาหลายตัวนะครับ ตัวพวกนี้เขาเรียกไปปรับ ไปปรับค่า พี เอช ในดินได้ค่อนข้างดีครับโดโลไมต์ใครใครหาซื้อได้ก็ได้โดโลไมต์ปรับ พี เอช ดินครับแล้วไอ้พวกเนี้ยพวกที่เป็นกลุ่มปูนพวกนี้ครับนอกจากมันไปปรับค่า พี เอช ดินได้ใช่ไหมครับ มันมีธาตุอาหารรองอยู่สามตัวครับ คือแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถัน อ่าไอ้พวกปูนพวกนี้เวลาเราใส่ไปพืชจะได้ธาตุอาหารด้วยครับ แต่วิธีผมผมให้แนะนำให้ใส่สลับคนละรอบกับปุ๋ยนะครับ ไม่ให้ผสมกัน ครับเหตุผลเพราะพวกปูนพวกนี้มันจะไปบล็อกธาตุอาหารบางตัวเช่นฟอสฟอรัสเนี่ย ไอ้ที่เราใส่ไปแล้วฟอสฟอรัสมันตกค้างเยอะเพราะมันไปถูกไอ้ธาตุพวกนี้บางตัวมันบล็อกเอาไว้ นะครับอันนี้คุยแบบคร่าวๆนะเพราะมันมีรายละเอียดว่าอ่ามันไปบล็อกเพราะเหตุผลอะไรครับให้ให้ใส่คนละรอบครับ อ่า ทุกช่วงเลยครับ ช่วงลูกก็ใส่ก็จะช่วยทำให้มีแคลเซียมในดินเพิ่มด้วยครับแต่ว่าอย่างนี้ครับแคลเซียมเนี่ยมันก็จะมีแยกไปอีก นะครับแคลเซียมไอ้พวกนี้เขาเรียกแคลเซียมในรูปปูนมันจะปลดปล่อยช้านะครับแต่มันจะอยู่ในดินนานนะเวลาพวกพี่ปล่อยน้ำไปเลยมันก็จะเอาไปใช้ได้ นะครับมันจะมีแคลเซียมอย่างถ้าเป็นตัว โดโลไมต์จะเป็นแคลเซียมออกไซด์นะครับอ่าก็จะใช้แคลเซียมอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นยิปซัมอย่างเนี้ยอย่างกินแคลเนี้ยมันจะเป็นแคลเซียมซัลเฟตยิปยิปซัมนะครับถ้าอย่างของยิปมันที่เป็นแคลเซียมก็จะเป็นแคลเซียมซัลเฟตเหมือนกันนะครับแต่แต่ตัวยิปมันมันจะมีแมกนีเซียมซัลเฟตด้วยเขาจะบวก ธาตุอาหารมาเพิ่มอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ได้นะครับอ่าปรับ พี เอช ดินส่วน ส่วนไอ้พวก อินทรีย์วัตถุเนี่ยขี้หมูขี้ไก่หาได้ตาม ไหนใส่ได้เลยครับแต่ขอแค่หมักให้มันหายร้อนก่อนแค่นั้นเองครับ
ถ้ารีถ้ารีบก็ใส่โอเทนนะครับ
ใช่ครับโปรเทนเออมีโปรเทนอีกตัวหนึ่งใช่ใช่นะครับ <laughs> นะครับ ก็หลักๆครับ ฮะ กรดคือค่าตั้งแต่สาม ถึงสี่ แล้วก็ต่ำอันนี้ พี เอช มันจะมี หนึ่งถ้าแย่สุดคือหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
อ่าหนึ่งหนึ่งนี่คือกรดแบบกรดทำอะไรไม่ได้ครับกรดแบบกรดจัดเลย จนถึงประมาณสัก สี่จุดห้า นะครับจะเป็นเป็นกรด นะครับแล้วถ้าห้า ห้าขึ้นมาถึง หกจุดห้า เนี่ยก็จะเป็นจะเป็นกลางๆแล้วถ้ามากกว่า หกจุดห้า เป็นเจ็ดขึ้นไปก็เป็นด่างแล้ว นะครับ
ส่วนส่วนมากน้ำคลองน้ำอะไรจะเป็นด่างหรือเป็นกรด
เอ่อถ้าเป็นน้ำบาดาลจะเป็นด่าง ครับแต่ถ้าเป็นน้ำคลองเนี่ยอันนี้ไม่แล้วแล้วแต่พื้นที่ดินของเขาครับที่ถ้าเกิดในโซนโซนที่เขาเป็นโซนหินมากๆเนี่ยก็จะเป็นด่างเยอะนะครับ ที่นี่ยังไม่เคยเจอเคสน้ำสนิมเนาะผมเคยเจอเคสน้ำสนิมปวดหัวมากครับแก้ยากมากเพราะมันเป็นมันขุดมาจากใต้ดินครับปล่อยน้ำสนิมกับทุเรียนนี่คือ ไอ หัวเนี่ยแดงเลยนะหัวน้ำเนี่ย มันกัดนะพี่แล้วแก้ไม่ได้แก้คือต้อง ให้เขาขุดใหม่เลยอะหรือหรือระบบน้ำทิ้งหมดทั้งหมดเลย นะครับอันนี้แปลงที่น่าสงสารมากนะครับยังดีแล้วไม่ค่อยเจอน้ำสนิมครับครับ ก็ครับ
แล้วถ้าด่างเนี่ยเอาอะไร
ถ้าด่างใช่ไหมครับถ้าดินเป็นด่างหรือน้ำเป็นด่างครับ ดินเป็นด่างนะครับ ถ้าง่ายสุดเลยครับ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ครับ ปุ๋ยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์คือปุ๋ยที่เป็นกรดจัดครับ หรือ บางคนเขาก็เอากำมะถันครับ กำมะถันที่เราพ่นพ่นพ่นในลายแดงหรือพ่นพวกเนี้ย เอาไปใส่น้ำแล้วก็พ่นพ่นดินครับ ครับใช้ซัลเฟอร์ครับ ใช่ นะครับ ก็ใช้ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ก็ได้ครับหรือฮิวมิกก็ได้ครับฮิวมิกก็เป็นกรด ก็ใช้ได้หรือถ้าแต่แต่ตัวนี้จะหายากหน่อยคือ แอมโมเนียมซัลเฟตยี่สิบศูนย์ศูนย์ นะครับอันนี้จะเป็นกรดจัดเลยเวลาใส่ ใส่ต้นไอใส่ปรับสภาพดินนะครับ ไอ้ถ้ามันเป็นด่างนะครับใช้ยี่สิบศูนย์ศูนย์หว่านเลยนะครับคำถามต่อมาคือจะ หว่านจนถึงเมื่อไหร่ <laughs> ใช่ไหมครับ ก็วัดหว่านเสร็จแล้วอีกสักเจ็ดวันมาวัดใหม่ครับถ้าพีค่อยๆขึ้นมาก็คือปรับจนกว่ามันจะขึ้นมาเป็นระดับที่เป็นกลางๆครับ อ่าก็จะช่วยเรื่องดินได้ อันนี้เรื่องการจัดทานอาหารเนาะมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับ ผมจะไปเรื่องลายแดงต่อเพราะตอนนี้ลมมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะคุยเรื่องลายแดงกันต่อ
เดี๋ยวแบบละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวละเอียดแบบว่านั่นเดี๋ยว
นะอาจจะข้ามมาแดงต่อเลยตอนนี้ปัญหาของพวกพี่ๆคืออะไรครับ ทางนี้ จะได้คุยเรื่องที่เราอยากรู้ก่อน ดอกไม่พอต้นนะครับสะสมอาหารครับพี่อัดอาหารต่อครับใครถามผมว่าดอกไม่พอต้นไงสะสมอาหารต่อครับ
มันยังไม่ออกอีกก็มี
ใช่ครับ ให้ปุ๋ยสะสมอาหารไปเลยครับพี่เดี๋ยวถ้าต้นคืออย่างนี้ครับหลักการออกดอกของพืชเนี่ยคือต้องใช้พลังงานครับการออกดอกไม่พอต้นหมายความว่าพลังงานอาจจะยังไม่พอเราอาจจะต้องเติมให้เขาหน่อยครับเพื่อเพื่อดันออกมา แล้วก็ ใช้ตัวช่วยอย่างพวกกระตุ้นตาดอกไอ้พวกนี้ใช้ช่วยได้ครับ ใช้สาหร่ายตัวไคนินพวกนี้ครับบวกสิบสามศูนย์สิบหกก็ได้ไม้ท้องกิ่งหน่อย
ใช้แล้วสามรอบแล้ว
ครับ ยังไม่มาครับ อ๋อโอเคครับ
มาแล้วฟอ
มาแล้วฝ่อครับ <laughs> แล้วครับพี่คือลองลองดูครับถ้ามาแล้วฝ่อลองให้พอดอกตาตุ่มเริ่มมาเนี่ยลองให้กระแทกน้ำช่วยหน่อยครับรักษาความชื้นหน่อยจะช่วยทำให้ดอกลดอาการฝ่อได้เยอะครับแล้วก็เติมพวกอะมิโนครับอ่าพวกนี้ช่วยได้เยอะ ครับ นี่เรามาคุยเรื่องยาแมลงต่อเนาะ ครับผม
คือมี สวนบางคนถามว่าใช้ใช้ยาตัวไหนทำให้ดอกออก
สำหรับผมไม่มีครับ ถ้ามันมีทำงั้นจริงผมผมจะเอามาขายเลยครับ ผมคงไม่ต้องมาอธิบายเรื่องหลักการพวกนี้ครับและให้ทุกคนเข้าใจพื้นฐานของสรีระพืชก่อนครับพืชจะออกดอกได้คือต้องแข็งแรงอาหารเพียงพอครับไอ้พวกอาหารพวกนี้หรือพวกยาที่พี่ชอบถามเนี่ยมันเป็นแค่ปัจจัยเสริมครับผมก็พูดอย่างนี้ผมเป็นคนขายยานะแต่ผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องพื้นฐานนี้ก่อนว่าต้นไม้เนี่ยทุเรียนจะออกดอกได้หรือพริกมะเขือแตง ถั่วจะออกดอกได้คืออาหารต้องพอ ความสมบูรณ์ครับสำคัญมากๆเลยครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าสมบูรณ์เนี่ย มันจะค่อยๆออกมาถ้าบางคนทำสาร ก็เดี๋ยวมันก็จะมาไล่ๆกันนะครับ นะส่วน คนชอบถามอีกคำถามหนึ่งทุเรียนจะไม่ต้องทำสารไหมสำหรับผมทำก็ได้ครับไม่ทำก็ได้อยู่ที่เรา ครับไม่ทำสารแล้วไม่ออกดอกหรอครับไม่ครับออก ยังไงก็ออกครับถ้าอาหารเขาพออากาศพร้อมปัจจัยแวดล้อมพร้อมพี่ไม่พ่นสารทุเรียนก็ออกดอกครับ แต่มันจะออกแบบไหน อ่าอ่าออกพอต้นไหมหรือออกมาแล้วมันออกมาไล่ๆกันเราจัดการง่ายไหมนะครับเพราะถ้าสมมติสมมติบางคนไม่ได้ทำสารใช่ไหมครับดอกมันจะค่อยๆมาเขาเรียกมันมาผมก็ลองก็แหลมอ่ะ เออจัดการก็ยากจะให้น้ำก็งงอ้าวกูจะให้ยังไงดีไอ้นี่เป็นลูกไอ้นี่ดอกเพิ่งมาใช่ไหมครับ แต่ถ้าใช้สารก็คือการสารมันสารไม่ได้ทำให้ทุเรียนออกดอกนะครับเข้าใจใหม่สารคือตัวที่ไป สารแพคโคบิทาโซนเขาเรียกสารชะลอการเจริญเติบโตของพืชครับเวลาเราพ่นลงไปบนใบเนี่ย มันจะไปชะลอการการเติบโตของใบแล้วทำให้ระบบรากเนี่ยมันเป็นรากปมรากขดครับ เราใช้สารแพคโคเคยไปเขี่ยรากดูไหมครับรากมันจะเป็นปมๆใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าแพคโคทำงานพอรากมันมันเป็นปมเนี่ยเขาเรียกธรรมชาติของต้นมันจะเรียนรู้ว่า กูจะตายกูออกลูกก่อนนะครับ <laughs> ความหมายของการออกลูกครับเหมือนมนุษย์เรามนุษย์ออกลูกเพื่อสืบพันธุ์ใช่ไหมครับเพื่อออกลูกออกหลานต่อ ต้นไม้เหมือนกันครับแต่ต้นไม้มันเป็นลูกให้เรากินครับ เขาก็ ทำให้เกิดการที่ต้นมันเนี่ย เขาเรียกเกิดความเครียดทำให้ดอกออกนะครับ การออกดอกอธิบายต่อเลยแล้วกันการออกดอกของทุเรียนออกได้สองแบบ นะครับอันดับแรกคือความเครียด ความเครียดคือเช่นเราใช้แพคโคเนี่ยไปพ่น เพื่อกระตุ้นให้มันเกิดความเครียดกูตายกูจะแย่แล้วกูออกลูกก่อนดีกว่า นะครับกับสองคือ อากาศใช้ความแล้งความแล้งคือเราไปอดน้ำให้เขาเนี่ยนะครับ มันเครียด พืชมันเครียดก็ต้องใช้ เขาเรียกใช้มนุษย์เรามันเก่งนะครับมันก็สังเกตต้นไม้แหละนะครับมะนาวอดน้ำสักเจ็ดวันเนี่ยดอกเริ่มปริแล้วทุเรียนเหมือนกันทุเรียนอาจจะเจ็ดวันสิบวันแล้วแต่ครับเคยผมเคยเจอลูกค้าโหดสุดคือสิบห้าวัน งดอดเลยสิบห้าวัน แล้วก็ ทุเรียนจะออกได้อีกอย่างคือความสมบูรณ์ครับ อ่าความสมบูรณ์หมายความว่าพี่เติมอาหารให้เขา ไปเรื่อยๆเคยสงสัยครับทำไมถ้าใต้เขาไม่แล้งกันอ่ะแล้วทุเรียนเขาออกดอกได้ไง
ก็นั่นแหละสิครับ
ใช่ไหมครับอ่านี่แหละครับคือความนี่แหละครับคือคำตอบเพราะความสมบูรณ์ของเขา ทางใต้ที่เขาออกดอกดีๆนะบางส่วนเขาอัดอาหารหนักมากเลยนะครับ ยิ่งฝนชุกนะพี่เจอช่วงแบบอาทิตย์หนึ่งฝนตกแบบสี่วันอย่างเงี้ย พอฝนหยุดปุ๊บเขาพ่นอาหารเลยนะครับฝนหยุดปุ๊บพ่นนะครับแล้วก็ใช้แพ็คโคช่วยเพื่อไปกระตุ้นความเครียดในระบบรากเพราะอากาศมันไม่เอื้อให้เขาออกดอก อากาศเขาไม่แรงครับ แต่แต่ทุกคนลืมไปครับมันจะมีทุกเวลาอาจารย์เข้ามาได้เขาจะมีคำว่าอะไรนะ ซี เอ ratio
อ่าซี ratio ใช่
เคยได้ยินใช่ไหมครับ ซี ratio ครับ แต่มันมีวิธีการหนึ่งเขาเรียกว่าการ เอ็น เค ratio ครับ เอ็น เค ratio คือใช้อาหารช่วยในการออกดอก ใช้ความสมบูรณ์ของต้น ที่หนึ่งเคยโทรมาถาม <laughs> ว่าทุเรียนลูกค้าไม่ออกดอก
เออใช่
เออ เราก็บอกว่ามันมีวิธีการคือ เอ็น เค ratio ครับใช้อาหารช่วยครับแต่วิธี เอ็น เค ratio เนี่ยมันเปลืองตังค์นะครับ <laughs> เพราะว่า เราต้องซื้อปุ๋ยไปช่วยเขา
แต่ถ้ามันเลยช่วงหนาวที่มันจะ
นะครับ
ความเครียดอย่างอื่นได้มันก็ต้องทำ
ใช่ครับคือแต่ถ้าเกิดว่ามันมีปัจจัยเขาเรียกปัจจัยอากาศแวดล้อมถ้าช่วยเนี่ย มันก็จะทำให้เราเขาเรียกไงไม่ต้องลงทุนเยอะอากาศช่วยปีนี้อากาศดีเลยมีความเครียดมีแรงให้ให้สารแพคโคทำงานนะครับมีแรงให้เราอดดอกอดน้ำได้ก็ดีไปครับแต่ถ้าเมื่อไรปีไหนอากาศอย่างจันทบุรีปีนี้พวกผมรอดได้เพราะพวกผมเติมอาหารเลยครับ อัดอาหารกันระเบิดระเบ้อเหมือนกัน นะครับคือเจอฝนสามเดือนนะพี่ เดือนหนึ่งฝนหยุดตกสามวันอย่างเงี้ยห้าวันอย่างเงี้ย จะทำดอกอะไรครับดอกบานผ่าฝนนะอย่างเงี้ย ตอนนี้ครับดอกผ่าฝนไม่กลัวกลัวดอกผ่าหนาวครับเพราะดอกหนาวติดยากกว่าดอกผ่าฝนครับ ดอกหนาวเกสรมันหดครับพี่ มันมันไม่ปฏิสนธิกัน อันเนี้ย ทางจันทร์รุ่นรุ่นบานกลางธันวาเนี่ยไม่ติดเลยครับ น้อยมาก เพราะอากาศเย็น แต่ถ้าชื้นเนี่ยไม่ค่อยกลัวครับฝนไม่ค่อยกลัวเพราะว่ามันยังมีการพัฒนาของดอกได้ครับอ่า ครับผม
ความความใหญ่ของใบนี่คืออ่าเป็นเป็นความสมบูรณ์ของอาหารใช่ไหม
ใช่ครับเออเรื่องใบอีกนะเขาก็มีคนไม่ให้ทำใบทุเรียนใหญ่นะ แล้วทุเรียนจะไม่ออกจะกลางส่วนตัวผมเฉยๆนะถ้าถามผมอะ ผมว่าสุดท้ายคือเราสร้างอาหารคือได้สร้างโรงครัวให้เขาให้เขาพอก่อนดีกว่าครับ
มันจะบ่งบอกทางใบใช่ไหม
ใช่ครับอาหารก็ก็คือความเขียวครับนี่ผมบอกเลยเข้ามาสวนโอ้ยสวนใบดีมากเลยนะเพราะความเข้มของใบคือการบอกถึงอาหารของใบครับว่า อ่ะมันมีคลอโรฟิลเยอะครับมันสามารถไปสังเคราะห์อาหารได้เราก็อาจจะเติมเขาช่วยไม่ต้องมาก
ถ้าขนาดขนาดใบ
นะครับ ขนาดใบผมถ้าถามผมผมว่าไม่มีผลนะแต่บางคนเขาก็บอกว่าถ้าต้องทำให้ใบเล็กใช่ไหม
จริงๆ จริงๆขนาดใบมันเป็นเรื่องของความ
ใช่ครับ
ผมจะพูดอย่างนี้ ขนาดใบมันเป็นเรื่องความแปรผันของปริมาตร จำนวนใบทั้งหมดของต้นมากกว่า
อ่า ครับ อ่า
ก็คือเรามองอย่างนี้ว่าถ้าใบใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็จะมีพื้นที่ใบรับแสงค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องใบใบใหญ่แค่เรามีใบอ่าพื้นที่รับแสงมากพอ
พอใช่ครับ ใช้คำว่าเอาให้มีใบให้พอต้นเลี้ยงต้นได้ดีกว่าครับ
อ่าแค่ใบพอต้นก็เพียงพอ
อ่าครับ ครับเพราะตอนนี้อย่างอย่างทางจันจะโดนใบตีไอ้ลมตีใบหายครับผมก็ให้ทำใบเนี่ยทำใบผ่าลูกเลยครับผมครับเขาก็กลัวใบจะมาคือคือปัญหาเนี่ยไม่ไม่ใช่อยู่ที่ว่าทำใบมาแล้วแล้วแล้วร่วงครับคือถ้าใบมาเราต้องจัดการต่อครับไม่ใช่พอยอดรัดมาแล้วทิ้งปล่อยจอยเลยไม่ใช่นะครับปล่อยเลยไม่ทำอะไรต่อครับ ต้องเติมอาหารช่วยเขาครับเพราะอย่างที่ผมบอกคือใบในระยะพิสลาดคือใบที่ต้องการอาหารเยอะที่สุดแล้วถ้ามันมาช่วงหางแย้ช่วงลูกเนี่ย มันจะสลัดครับเพราะฉะนั้นถ้าใบเริ่มปียอดมาเนี่ยเราก็เอาเนี่ยศูนย์ห้าสองสามสี่ศูนย์สองห้าหกบวกแมกนีเซียมเร่งให้ใบแก่เร็วๆซะนะครับก็จะช่วยได้ลดการหลุดร่วงได้ครับ โอเคนะครับเรื่องธาตุอาหารเนาะ